สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่า หาเห็ดเผิ้งขมเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ หรือแฟนคลับทั่วโลกจ้า ไปลุยเบิ่ง ยายมาใกล้เด้อจ้าเด้อ ยายมาบ้านหัวพีเด้อจ้าเด้อ ไปลุยเบิ่งพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ เข้ามาแล้ว ไป สิหมานบ่จ้า ไปลุย ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ย่างใกล้แล้วบ่ทันพ้ออยู่ ไป ไป ได้ก็บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ได้ยินข่าวว่าเห็ดออก มากับรถเจ้าเก่าแหละ เจ้าเก่าเคยพามา <laughs> พี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ปาด ย่างจน
ของยายเห็น
<laughs> ให้เราพี่น้อง <laughs> โอ้ย เห็นบ่นี่ ดอกแรกแหกหมาน อ่ะ เท้า หมานหมาน ดอกหนึ่ง ไปหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง เนี่ยบึง มันหน่อย เคลียร์ออก <laughs> ล้มตึงเลย โตน <laughs> มันยังดอกมันบ่เห็น เห็นแต่อันนี้มันไม่เท่า หมูนี่เด้ เปิด เอ้า เท้า ห่างห่าง หูห่าง นี่เด้เท้า นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่เด้ โอ้ย เพิ่นกำลังสิออก ตัวนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นจะได้ก็เล็มเอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง งามดีเนาะพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ จ้า พ้อแล้วนี่ พ้ออีกแล้ว โอ้ย ย่างมาเป็นชั่วโมงจะค่อยพ้อ หมานหมาน นี่จ้า เอ้ย คันพ้อ คันสิพ้อก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ไห ปาด หมานหมาน ดอกงามๆ ใหญ่ๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า มื้อนี้เดี๋ยวพ้อได้แกงก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกแล้วจ้า นี่ ดอกหนึ่งอีกเด้อจ้าเด้อ หมานหมาน พี่น้องเอ้ย นี่ ได้หมานอยู่ เอา
ได้หมานหลายดอกอยู่ด้วย
ไปปูน พี่น้อง ลุยกัน มันได้กันหลายคนอยู่ เบิ่งบรรยากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อนเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่พ้ออยู่ละจ้า โอ้ย ตุ่ม แม่นบ่ตัวนี้ โอ้ย ตาลาย ปาด จุ่มเพิ่น เทื่อสิพ้อเนาะพี่น้อง หาจนเมื่อยเลย นี่จ้า พ้ออยู่แล้วดอกหนึ่งจ้า มาแล้ว มาแล้ว ได้เท้า พ้อแล้วที พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อทองละ พ้อก็พ้อดอกหนึ่งนะเท้า ไป โอ้ย เดี๋ยวเทื่อสิไปฮอด เฮ้ย นี่พี่น้อง เอา เก็บเท้าเก็บ
ดอกงามๆ เด้อ
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย นี่พี่น้อง หมานดอกงามๆ
เลย คือว่าบังมือหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หมานมาแล้วจ้า นี่พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย ฮ้อนแฮงก็ฮ้อน เอา เอางาม
งามๆ เด้อพี่น้อง
เอา พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย ออกห่างเนาะเฒ่าเนาะ ไผ พี่น้อง สองดอก เห็นบ่ กำลังเตะ เออ หลุดหมด เห็นบ่พี่น้อง
ใหญ่เห็ดแห้ง
เออ
หลุดหมด
เอา หลุดหมด นี่หยังเฒ่า ไผ ไผ นี่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อ เอาเก็บ อ้าว พ้ออยู่สองสามดอก มัน ถ่ายออกมาสวย ฮ้อนเนาะเฒ่าเนาะ มา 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 พ้ออยู่ พ้อแน่อยู่ เอา เก็บ เบิ่งไกลๆ เด้อจ้าเด้อนะ
ดอกงาม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่เคยมาก็มาแถวนี้อีกละ บรรยากาศ ยายก็ขึ้นมาโคกนี่เด้อจ้าเด้อ บ้านหัวปีอยู่ห่างยายมาไกล ไป ลุยเบิ่งหายอีกละคน นี่จ้า ยายพ้ออีกแล้วนี่ โอ้ย เขามาใกล้อยู่เด้อจ้าเด้อนี่ กำลังออก กำลังจูมงามๆ ตาทองไปไกลอยู่ นี่จ้า หมานอีกแล้ว นี่เห็นบ่ ปื๊ด เป็นเหงาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บพี่น้อง นี่ มาแล้วยายมาแล้ว ตาทองไปหอดใส่นอเท้า มาเด้อ มาเด้อ หมานอยู่ นี่ยายหมานอีกแล้วจ้า นี่ จะได้ใส่หยังใส่กระเป๋าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้า พ้ออีกแล้ว ปื๊ด กำลังงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ตาทองไปไกลคัก พี่น้อง พ้อแล้ว พ้ออีกแล้ว เห็นบ่นี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม ป๊าด พี่น้อง นี่ นี่ พอแล้ว พอแล้ว ยายบ่มีหยังใส่เลย ตาทองหาย โอ้ย นี่พี่น้อง ยายเคลียร์ หล่มไปลองงองเลยพี่น้อง เอ้ย เทื่อสิพ้อพี่น้อง เบิ่งพี่น้องได้หลายบ่ ป๊าด กำลังออก กำลังงามเนาะ มาสามคน
คุณพ่อคุณไปทาง
มาขี่รถ ขี่รถหยัง มอเตอร์ไซค์ ขี่รถปิกอัพ สีคันดำๆ น่ะติ
บ่ นี่ยายนี่รถไหล
ติ โอ้ย นี่มาพ้อแฟนคลับเพิ่นพ้อ เอาเก็บ เก็บ เอา เก็บ แฟนคลับเพิ่นพ้อเด้อจ้าเด้อ ยายมาพ้อแฟนคลับ ตาทองไปไกลอยู่ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะ เอา หมานหมาน ไป
เคลียร์ดีๆ ยาย
นะ เออ เพิ่นว่าเคลียร์ดีๆ เพิ่นว่านั่น เห็นบ่
เมาหมดละ
เออ โอ้ย ยายพ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ออกจากแฟนคลับมา มาพ้อดอกหนึ่งนี่หน่อย เออ หาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้มาเคลียร์นอนลองงองหักคุบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อุ้ย ขามันใหญ่อ้วนตันจุลู เออ หายเท่าใด เอา นี่คอยหา
อุ้ย ได้ดีเนาะ
เห็นบ่ เอา เก็บใส่ โอ้ย เปิด
มีแต่ดอกอ้วนๆ ตัวละ
เออ เอา
กำลังออกนี่
นั่น เอา เห็นบ่ เอา เบิ่งให้นี่ <laughs> หอบไปใกล้กันเด้ เห็นบ่ สวัสดีจ้า เมื่อย ฮ้อนแฮงพี่น้อง ยายลงน้ำหมดขวดหนึ่งเลย ฮ้อนฮ้อน โอ้ย โดนๆ พอๆ พี่น้อง กลัวสิพอนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็จะแม่นฮ้อนแฮง เบิ่งติล่ะ ยายพักผ่อนก่อน ตาทองไปหาไก่ เอามาใส่กันแล้วก็หาย มื้อนี้ได้พอได้กินได้อยากเอาลองเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวโคกข้าวปลา นี่หลังจากยายลงน้ำมา ได้หมานดอกหนึ่งงามๆ มาเนี่ยจ้า ดอกงามเลยจ้าเด้อ จ้า สองดอกงามๆ เลยจ้ะ นี่ มาเร็ว มาเร็วพี่น้อง นี่จ้า นี่ เห็นบ่ มา มาเลยจ้า มาแล้ว มา มา เก็บกับยายเด้อนี่ นี่ นี่ครับพ่อ นี่ มาแล้ว มาแล้ว จ้า ยายพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เหลือหูเหลือตา นี่เป็นยางเร็วกว่าโพดนี่ เห็นบ่ พี่น้อง กำลังแต่งามๆ แซ่บๆ ไป บัดนี้ยายออกไปหารถ ตาทองอยู่ไกล เบิ่งบรรยากาศฮ้อนแฮง ยายไปกินน้ำก่อนในรถ ไอ้เจ้าได้เอามา โอ้ย นี่ข่อยหมานคือกัน หลังข่อยจากกินน้ำมาแล้ว เห็นบ่หมาน
หมานดีเนาะ
หมานดี ยายมาโคกใหม่เด้อจ้าเด้อนี่ ยายบ่เคยมาจักเทื่อ ตาทองไปไกลแล้ว ต้นมาโคกต้นกฐินณรงค์เด้อจ้านี่ นี่ แป้นแป้นเด้อจ้าเด้อ ไปลุ้นเบิ่งยายสิหมานบ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยายบ่เคยมา ยายก็สิให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ นี่ เบิ่งบรรยากาศเอาหน่อย พี่น้อง มาโคกใหม่ มาบ้านใหม่ แต่ยายก็บ่ฮู้บ้านคือกัน หาเห็ดขมคือเก่า โอ้ พี่น้องเอ้ย ลงหาหม่องห้วยหม่องหยัง ยายหาบักอย่างโดนๆ เลยพี่น้อง แตกกันไปไกลเด้อจ้าเด้อ ตาทองก็บ่เห็น ให้มันหมานแน่ โขกใหม่ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ได้บ่ขอพ่อดอกเลย พี่น้อง บ้านนี่หยังนี่ อ่านเบิ่งเด้อพี่น้อง บ้านนี้หยังยายก็บ่ฮู้ ยายอ่านบ่ออก ยายก็เลยถ่ายให้เบิ่ง นี่บริเวณ ยายมาหา ที่สองของยาย ป่าที่สอง เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาโค้งนี่ยายบ่ทันได้พอดอกอยู่ บ่เห็น บ่เห็น เบิ่งตาทองเราสิได้บ่ อู้ นี่เด้ พี่น้อง ยายมาแล้วนี่ โอ้ย นี่มาแล้ว โอ้ย บ่แต่สิบ่ได้ นี่ ดอกงามๆ เนาะจ้าเนาะ นี่ยายก็สิเก็บเลยนี่ ป๊าด มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เออ ดอกแรกแฮงหมาน อีกแล้วจ้า นี่ เห็นบ่นี่ คันสิหมานก็บ่ยากพี่น้อง นี่ มาแล้ว มาแล้ว สองดอกแล้วจ้า เอ้ย ตาทอง ได้จักดอก หมานบ่ เออ ข้อยก็ได้สองดอก สามดอก โดยสองดอกคือกัน มา มา มาหา โอ้ย ฮ้อนแฮง พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเบิ่ง ได้พอได้แกงก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอา ได้เบิ่ง คอหักเลยเถาะ นี่ ดอกงามๆ จังซี่ ของเจ้าได้ดอกงามบ่
งามคือกัน
เออ พี่น้อง เออ
ได้ดอกสีม่วงเนาะ
เออ สีม่วงงามๆ อีก
ของข้อยก็ได้ดอกสีขาว
เออ ไป หาไปเรื่อยๆ
ขาวแน่ ม่วงแน่
ตรงนี้นะ
ดอกสีนี่แหละพี่น้อง
เออ ไปหาไปเรื่อยๆ เถอะ ไป ข้อยสิพักผ่อนก่อน ข้อยฮ้อนแฮง เออ ข้อยสิโง่ไปหารถก่อน หาไปเรื่อยๆ เด้อเถาะ ได้ส่ำนี้ก็เอา พอได้กินได้อยากไป ไป อ๋อ พี่น้อง พอได้แกงก็เอาเนาะจ้าเนาะ นี่กะต่าน้อย กะต่า
แกงใส่หน่อไม้
เออ แกงใส่หน่อไม้สุก หน่อไม้แซ่บๆ เลย เอา ยายก็สิจบคลิปมาหาเห็ดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ